มีแต่ปลาเนี่ยมักถิ่นเด็ดนะหัวหันวห,นหนัก็เล็กก็เล็โอ้ยพลาดช็อตซ้ำสองตัวติดกันซ้ำ น้ำโบรายนี่ท่น้ำบราณ